ตอนนี้เรามาทดลองการต้ม เศษผักนะครับ แล้วก็จะมีปลายข้าวนะครับ ต้มในหม้อต้มที่ทำเองนะครับ หม้อต้มขนาด 140 ลิตรนะครับ ถังน้ำมัน 200 ลิตรผมมาตัดนะครับ แล้วก็เอามานำมาต้มนะครับ ก็จะมีเศษผักประมาณ 2 ตะกร้านะครับ ใส่น้ำประมาณ 130 ลิตรนะครับ ถึง100ประมาณ 130 ลิตร ถึง 120 ลิตรเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ผัก เศษผัก 2 ตะกร้า แล้วก็ ปลายข้าว 2 กิโลนะครับว่า จะเป็นยังไง นะครับ ว่าผลจะออกมายังไงว่าจะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับ ต้มมาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วน้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็ใช้ฟืนนะครับ กิ่งไม้ ทางมะพร้าวในสวนของเราเองนะครับ แต่ถ้าฟืนไม่พอนะครับ ต้นไหนนะครับ ต้นไม้มะม่วงลำไยต้นไหนที่มัน ยังไม่ออกลูกให้กินปีนี้ก็เดี๋ยวจะตัดลงมาทำฟืน